สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับป้าแมนอีกแล้วนะครับในช่อง Dad Man Made It นะครับวันนี้ ป้าแมนจะพามาชมตู้ ฟักไข่ไก่นะครับว่า ตู้ฟักไข่ไก่ของป้าแมนเนี่ย สามารถบรรจุไข่ได้อยู่ที่ประมาณ120ฟองถึง140ฟองเนี่ยนะครับใช้ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้กำลังพักฟื้นจากโควิดนะครับตรงนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่า มีอะไรที่ต้องใช้บ้างและแต่ละอย่างมีมูลค่ากี่บาทต้นทุนทั้งหมดของเรา จะสามารถทำมาในงบได้เท่าไหร่นะครับตรงนี้ทุกคนสามารถทำ เองกันได้นะครับไม่ยากนะฮะตรงนี้โอเคครับไปตามชมกันครับ <coughs> ตรงนี้นะครับเป็น ตู้เย็นนะครับตู้เย็นเก่านะครับที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ หรือเราไปหาซื้อมาก็ได้จากร้านพวกร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับส่วนใหญ่ตู้ไซส์เนี่ยนะครับไซส์ประมาณ 5-6 คิวเนี่ยเขาจะขายอยู่ประมาณ300บาท400บาทไม่น่าจะเกินนี้นะครับตรงนี้อันนี้คือต้นทุนอันดับแรกแล้วนะครับคือตู้เย็นเก่า ตู้เย็นเก่าเขาก็จะเปิดมามันก็จะ มีชั้นมีอะไรในตู้เย็นนะครับตรงนั้นนะครับแต่ว่าเราเอาออกหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามชมกันว่า เราต้องซื้ออะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ พัดลมดูดอากาศนะครับตรงนี้จะเป็นพัดลมไซส์อยู่ประมาณ 4.5 นิ้วนะครับ1ตัวนะครับ ของป้าแมนจะไม่เหมือนคนอื่นก็จะมีพัดลมดูดอากาศออกนะครับอีก1ตัวแต่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหน่อยนะครับอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะครับตรงนี้ราคาพัดลม2ตัวนี้ก็จะอยู่ ไล่ๆเท่าๆกันนะครับอยู่ที่ประมาณ120บาทถึง150บาทนะครับ ตัวนี้ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว control นะครับ control ตัวสีแดงๆนี้ ก็จะเป็น control อุณหภูมินะครับตรงนี้ว่าเราอยากจะให้อุณหภูมิตัดไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในตู้นะครับตรงนี้นะครับแล้วในตัวสีฟ้านี้จะเป็นตัวความชื้นนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ คราวนี้ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็น ตัวดูดอากาศนะครับจากชั้นบนนะครับป๊าแมนก็ไม่ได้มาตีกรอบตีตู้แบบคนอื่นนะครับก็จะใช้เป็นตัวเหมือนฟลอยด์ครับฟลอยด์ท่อที่เอาไว้ดูดควันออกจากห้องครัวนะครับตรงนี้อีก1ตัวนะครับความยาวประมาณ 1-2 เมตรแล้วก็วัดระยะของเราได้นะครับตรงนี้อันนี้เราก็หาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับทั่วๆไปนะครับ อันนี้ตัวรุ่นตัวเซนเซอร์เนี่ยนะครับจะคือตัว W1099 นะครับตรงนี้ ปั๊มมันจะมีอยู่2แบบนะครับจะมี อีก1ตัวก็คือ STT 3028อันนี้ใช้อยู่ในตู้ที่ไก่รอคลอดนะครับ ต่อไปคืออะไรครับหลอดไฟนะครับ2หลอดนี้จะเป็นหลอดทำความร้อนนะครับขนาด60วัตต์นะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ20กว่าบาทนะครับไม่เกิน25บาทนะครับ ตรงนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นชั้นตะแกรงนะครับ กับพวกชั้นที่เรามาปิ้งย่างนะครับเอามา ลองเขานะครับสามารถลองได้3ชั้นนะครับตรงนี้ ก็ มีกี่อย่างละโอเคตรงนี้อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ก็คือว่าไอ้นี่ไว้ทำอะไรกระถางนะครับป๊าแมนก็จะไว้ใส่เป็นกระถางไซส์4นิ้วนะฮะท่อนี้จะเป็นท่อไซส์4นิ้วก็จะมาใส่ครอบแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาไปใส่ไว้ข้างในข้างหลังนี้นะครับตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามานั่ง ดูว่าแต่ละตัว อะไรมีอะไรกี่บาทบ้างนะครับ แล้วเราก็จะมาต่อสายไฟตรงนี้นะครับตามที่เขา มีเขาเรียกว่ามีอะไรนะมีตัวอย่างมาให้เรานะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีการเจาะรู ระบายอากาศนะครับเวลาพัดลมมันดูดความชื้นออกมานะครับหรือพัดลมตัวนี้ ดูดลมเข้าไปข้างในนั้นเพื่อมาโผล่ทางช่องข้างล่างนี้นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นลม หมุนเวียนอยู่ภายในตู้นะครับ ก็จะสามารถดึงอากาศจากภายนอกได้จากฝั่งนี้ก็ดึงได้ นะครับอันนี้ป้าแม่เจาะไว้6รูแต่ว่าอยู่ที่เราจะเปิดปิดเปิดเพิ่มขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามานั่ง ดูกันว่า อุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยนะครับเราสามารถใช้ต้นทุน ได้อยู่ที่เท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวเราไปเรียงกันครับผม สรุปนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาไล่ บวกกันว่าสิ่งที่ต้องใช้เนี่ย มีกี่อย่างและมูลค่าทั้งหมดเนี่ยเป็นกี่บาทนะครับ <coughs> อันดับแรกตู้เย็นนะครับ200บาทถึง400บาทนะครับตรงนี้นะครับอันดับ2ก็จะเป็น ตัวเซ็นเซอร์แล้วกันนะครับเซ็นเซอร์ตัววัดอุณหภูมิกับตัววัดความชื้นนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ230 บาทนะครับถึง250 บาทนะครับ อันดับ3นะครับพัดลมนะครับตัว 4.5 นิ้วกับตัว 3.5 นิ้วอย่างละ1ตัวนะครับก็ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งไม่น่าจะเกิน120 บาทถึง150 บาทนะครับ2ตัวนะครับ อันดับ3นะครับ อันดับ4ดิอันดับ4แล้วใช่ไหม ก็จะเป็นตัว หลอดไฟ60 วัตต์2หลอดพร้อม ขั้วนะครับแต่ต้องเป็นขั้วเซรามิกนะครับเพราะมันมีการเปิดความร้อนตลอดเวลาสลับกันนะครับเพื่อความทนทานนะครับ อันดับ5จะเป็น พวก สายไฟ นะครับตรงนี้นะครับก็ไม่กี่บาทนะครับอันดับ6นะครับก็จะเป็นพวก ตะแกรงพวก ตัววางถาดวางไข่นะครับส่วนใหญ่ซื้อจากร้าน20 บาทก็ชิ้นละไม่เกิน25 บาทนะครับ เราใส่3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้นนะครับ ตรงนี้ก็ตกประมาณอาจจะแค่ประมาณ100กว่าบาทไม่เกิน150 บาทนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองบวกกันคร่าวๆจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะรวมตัวเลขไว้ให้ทุกท่าน ได้ ประเมินกันนะครับว่า เฮ้ยบางครั้งเราต้องไปซื้อของในอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เขาทำไว้สำเร็จเนี่ยโอเคครับนั้นเพื่อความสะดวกนะครับ คือซื้อมาอาจจะใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งทำไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องมือนะครับแต่ถ้าใครมีเครื่องมือนะครับแล้ว เห็นว่าเฮ้ยมันทำแล้วมันได้ตั้ง120ฟองถึง150ฟองเนี่ยถามว่า ใน budget หรือราคาที่เราทำไว้เนี่ยอยู่แค่ ไม่กี่บาท เบ็ดเสร็จแล้วมันคุ้มค่ากว่ากันไหมถ้าเรามีทักษะทางด้านช่างนะครับตรงนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ให้คิดนะครับเผื่อใครมีทักษะทางช่างอยู่ก็ ค่อยๆลองฝึกทำดูป๊าแมนก็ฝึกทำนะครับมาตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้วนะครับเดือน2เดือนที่แล้วนะครับจนทำมาเสร็จ1ตู้จนขยายมาเป็นตู้ที่ ทำเพื่อแยกเฉพาะรอคลอดอย่างเดียวนะครับตรงนี้ก็สามารถทำให้ผลผลิตของ ไก่ที่ฟักเนี่ยออกมาได้ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับตรงนี้ถือว่าดีเลย โอเคครับตรงนี้ถ้ามองเห็นว่าคลิปนี้ที่ป๊าแมนทำเนี่ยนะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับและมีสาระความรู้นะครับ ก็ยังไงก็ช่วยรบกวนนะครับ ติดตามนะครับหรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์อะไรก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับตรงนี้เราไม่บังคับกันนะฮะตรงนี้หรือว่าถ้าใครมีข้อ จะติติงหรือจะแนะนำนะครับป๊าแมนนะครับก็รบกวน คอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับป๊าแมนจะได้ บวกเอาไว้ เป็นความรู้ของป๊าแมนด้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ป๊าแมนขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับอาจจะเป็นคลิปที่จะพาทำเลยแต่อันนี้รอตู้เย็นอีกตู้หนึ่งก่อนนะครับตรงนี้ไม่ค่อยชอบไปหาซื้อครับแพงหาตามบ้านเพื่อนนี่แหละดีกว่าโอเคครับยังไงตรงนี้ bye bye ครับขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ